เด็กผู้หญิงเปิดประตูรถแบบลวก หาหะ แต่เธอกลับดึงประตูหลุดออกมาทั้งบานอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้ชายถึงกับทรุดลงกับพื้นตะโกนลั่นว่านั่นคือรถหรู แต่เด็กผู้หญิงกลับไม่กลัวเลย เธอกลับระเบิดอารมณ์ตะโกนกลับไปอย่างเดือดดาล เพราะเธอไม่ใช่คนธรรมดา เธอสามารถหยุดเวลาได้ ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือราชินีต่างดาวที่มีชีวิตอยู่มากกว่าพันปี ภารกิจของเธอคือการเติมเต็มสายสัมพันธ์สิบชาติภพกับจักรพรรดิ ถึงจะสามารถกลับไปยังดาวบ้านเกิดของเธอได้ ตอนนี้จักรพรรดิกำลังจะสิ้นพระชนม์ แต่เธอยังคงเยาว์วัยเช่นเดิม ก่อนสิ้นใจจักรพรรดิได้เอ่ยคำถามที่เก็บไว้ในใจมานาน เจ้าคือใครกันแน่ เธอตอบอย่างสงบว่าข้ามาจากต่างดาว พันปีผ่านไปในพริบตา เธอได้เติมเต็มสายสัมพันธ์ไปแล้วเก้าชาติภพ และเพิ่งพบร่างแทนในชาติที่สิบ แต่ร่างแทนกำลังจะกระโดดลงจากตึก เธอรีบหยุดเวลาในทันที และสำรวจความทรงจำของเธอ เธอเพิ่งค้นพบว่าในชาตินี้หญิงสาวถูกคนเลวหักหลัง และถูกดูหมิ่นเพราะความยากจน เธอสาบานว่า ในเมื่อข้ายืมร่างของเจ้า ข้าจะต้องล้างแค้นแทนเจ้าให้ได้